ค่าใช้จ่ายแฝงในการใช้ WordPress เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ไม่รู้เจ็บจริงทุกคนครับ ตัว domain name หรือว่าชื่อเว็บไซต์ ถ้าเราจะจดชื่ออะไรขึ้นมา เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ประมาณ 300 บาทถึง 500 บาทต่อปี ส่วนของ hosting นะครับไอตัวเว็บเราเนี่ยมันต้องมีบ้านอยู่ ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาทต่อปีขึ้นไป ถ้าเราอยากให้เว็บเราสวย ใช้งานง่าย เราก็จะต้องหาธีมมาลง ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทถึง 3,000 บาทต่อปี ส่วนต่อมาก็คือ plugin ส่วนเสริมที่แก้ไขเพิ่มเติมประสิทธิภาพต่างๆของ WordPress plugin สำรองข้อมูล plugin Optimize รูป Conversion API Pixel Your Site plugin Bulk Delete Elementor Elementor Pro ตัวกันสแปม captcha อย่างน้อยต้องมี 20,000 ต่อปีเลยก็ได้ด้วยซ้ำนะครับ ค่าดูแลระบบหรือคนทำเว็บไซต์ คุณไม่มีเวลา คุณก็ต้องมีคนที่เป็น IT อ่ะดูแล จะปรับแก้อะไรขึ้นมาทีหนึ่งอาจจะวันหนึ่ง1,000 บาท 2,000 บาท อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ WordPress มันเป็นเครื่องมือที่นิยมที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ มันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงเยอะนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องเหล่านี้มาก่อน ถ้าคุณกำลังมีความคิดจะ renovate เว็บไซต์ทำเว็บไซต์ใหม่ ผมแนะนำเทพช็อปนะครับ มีโค้ดส่วนลดพักกร101 จะได้ส่วนลด 10%ทุกแพ็กเกจทั้งเทพช็อปเทพช็อปโปรแล้วก็เทพ X คลิกดูลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าลองติดต่อเขาดูนะครับ